สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูศศิธร เขียวกอ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพญาไทนะคะ วันนี้อยากมาแนะนำให้กับคุณครูทั้งหลายได้รู้จักกับกิจกรรมในค่ายวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์ด้านการอนุรักษ์น้ำนะคะ กิจกรรมแรกก็คือวัฏจักรของน้ำนะคะ กิจกรรมนี้เราต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าน้ำเนี่ยมันโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันเดินทางอย่างไรบ้างนะคะบนโลกใบนี้ กิจกรรมนี้ก็จะมีอุปกรณ์อันนี้เป็นอุปกรณ์หลักก็คือลูกเต๋านะคะ วิธีการทำอย่างแรกก็คือคุณครูจะต้องไปจัดการติดอาจจะติดที่พื้นหรือว่าจะติดที่บอร์ดหรือจะติดที่ผนังว่าอันเนี้ยคือฐานมหาสมุทรและก็จะวางลูกปัดเอาไว้ให้กับนักเรียนนะคะเช่นลูกปัดสีเขียววางไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะที่จะวางให้กับเด็กจำนวนก็เท่ากับจำนวนเด็กที่อยู่ในฐานนี้ว่ามีกี่คนนะคะ ก็เผื่อไว้กับเท่ากับจำนวนนักเรียนที่เข้าค่ายนะคะ แล้วก็ไปติดฐานภูเขา คุณครูก็จะวางอุปกรณ์ไว้เช่นเดิม ก็คือลวดกำมะหยี่ลูกปัดแล้วก็ป้ายอันนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้เด็กเนี่ยเข้ากระจายเด็ก ออกไปทั้งเจ็ดฐานให้เท่าเท่ากันใกล้เคียงกัน เมื่อเด็กไปถึงที่ฐานนั้นแล้ว เด็กก็จะต้องไปดูว่ามีลวดกำมะหยี่ก็เอาลวดกำมะหยี่ออกมา แล้วก็เอาลูกปัดที่อยู่ประจำฐานนั้นออกมา เช่น มหาสมุทรก็จะสีเขียวนะคะ ก็ร้อยลูกปัดเข้ากับ ตัวลวดกำมะหยี่ จากนั้นก็อาจจะมัดเอาไว้เพื่อให้ได้ทำให้มีมือพอสำหรับทำกิจกรรมอย่างอื่น เมื่อนักเรียนมัดเสร็จแล้ว ตอนนี้นักเรียนต้องรู้ตัวว่านักเรียนเนี่ยเป็นโมเลกุลของน้ำที่อยู่ในมหาสมุทร นักเรียนจะทำการบันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมก็คือ มหาสมุทร จากนั้นในช่องที่สองก็จะถามว่า เกิดอะไรขึ้น นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนไปตรงกลางของอสนามหรือว่าห้องประชุม แล้วก็ไปหยิบลูกเต๋าขึ้นมานะคะ แล้วก็โยนขึ้นไปค่ะ สมมุติว่าโยนแล้วเนี่ยมันได้ออกตรงนี้มาว่า ภูเขา นักเรียนจะต้องอ่านข้อมูลตรงนี้ค่ะ หลังจากที่กินอาหารเข้าไปแล้วสัตว์จะฉี่ลงสู่พื้น เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนเดิมนักเรียนอยู่ที่มหาสมุทรเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเขียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสัตว์ดื่มน้ำเข้าไปแล้วฉี่ลงสู่พื้น นะคะ สัตว์ดื่มน้ำแล้วฉี่ลงสู่พื้น นักเรียนก็ต้องเขียนนะคะ แล้วเรากำลังจะไปที่ไหนก็ต้องตอบว่าที่ภูเขานะคะ ก็ที่ภูเขา จากนั้นนักเรียนก็จะย้ายตัวเองเนี่ยค่ะ วางลูกเต๋าลงกับพื้นเพื่อให้เพื่อนคนอื่นเล่น แล้วเราก็ไปที่ฐานภูเขา เมื่อไปที่ฐานภูเขา นักเรียนก็จะพบกับลูกลูกปัดชนิดอื่น ซึ่งเป็นลูกปัดประจำฐานของเขาภูเขา สมมติว่าภูเขาสีส้ม นักเรียนก็แกะลวดกำมะหยี่ออกมานะคะ แล้วก็เอาสีส้มเนี่ยนะคะ ลูกปัดสีส้มใส่เข้าไปในลวดกำมะหยี่ อ่าตอนนี้รู้แล้วตัวเองเป็นโมเลกุลของน้ำที่มาถึงภูเขาแล้วนะคะ เดินทางมาถึงภูเขาเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อนะคะ ก็บันทึกนะคะ บันทึกช่องต่อไปตรงนี้ภูเขา เกิดอะไรขึ้นล่ะนะคะ นักเรียนก็ไปที่ลูกเต๋าเช่นเดิม แล้วก็ไปโยน สมมุติว่าโยนปุ๊บได้คำมาว่าเมฆ สัตว์หายใจออกจากปอดซึ่งมีไอน้ำจำนวนหนึ่งถูกหายใจออกมาปะปนกับอากาศ อ้าว นักเรียนจะต้องมันเป็นช่องเล็กๆ นักเรียนก็จะต้องสรุปความใช่ไหมคะ ก็คือ ก็เขียนเกิดอะไรขึ้น สัตว์หายใจ มีไอน้ำออกมานะคะ แล้วไปที่ไหน ไปที่เมฆ ไอน้ำนี้จะลอยปะปนไปที่เมฆ ไปที่เมฆ นักเรียนก็จะต้อง เป็นยังไงคะ ย้ายไปที่ฐานเมฆนะคะ ก็ไปดูที่ฐานเมฆว่ามีลูกปัดสีอะไร ถ้ามีลูกปัดประจำฐานนั้นนะคะ เช่นสีชมพู นักเรียนก็นำลูกปัดมาร้อยในนี้เหมือนเดิม แล้วก็ออกมาโยนลูกเต๋าที่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สรุปย่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่าโยนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะอ่า ไปที่ลำธารทำอย่างนี้ค่ะ อ่านนักเรียนต้องอ่าน และสรุปย่อและเขียนลงไป แล้วจึงไปที่ลำธารก็ทำแบบนี้วนไป ประเด็นก็คือนักเรียนอาจจะโยนซ้ำ อีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมาที่เมฆ นักเรียนก็ต้องกลับไปที่ฐานเมฆแล้วก็เอาลูกเต๋าอ่าลูกปัดร้อยลงไปในลวดกำมะหยี่หรือโยนอีกครั้งมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นักเรียนก็ต้องบันทึกก็คือเป็นเหมือนเดิม เพราะในความเป็นจริงโมเลกุลของน้ำอาจจะไม่เปลี่ยนแปลง อาจจะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดความร้อนหรือปัจจัยต่างๆที่มันยังทำให้มันอยู่ในสถานะเดิมแบบนี้ ก็จะนำมาในการพูดคุยอภิปรายกันหลังจากการเล่นเกมวัฏจักรของน้ำนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เกมที่หนึ่ง เดี๋ยวเกมต่อไปหรือกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรเราติดตามดูค่ะ มาพบกับกิจกรรมที่สองค่ะ กิจกรรมที่สองชื่อว่าใครใช้น้ำอย่างชาญฉลาดนะคะ กิจกรรมนี้เราก็จะมีภาพที่มีคนทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีปากกาไว้บอร์ดหรือปากกาที่สามารถลบได้นะคะ มีคู่มือสำหรับแบบบันทึกที่จะให้นักเรียนบันทึกข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะ หรืออาจจะเป็นผ้าชุบน้ำก็ได้นะคะ เตรียมไว้สำหรับเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วจะได้ทำความสะอาดแล้วก็จะได้นำอันนี้ไปใช้ใหม่ได้นะคะกิจกรรมนี้เราก็จะกระตุ้นให้นักเรียนนะคะ ทั้งกลุ่มช่วยกันดูภาพพิจารณาภาพทั้งหมด ที่อยู่ในนี้ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยคนที่หนึ่งอาจจะแบ่งเป็นคนที่หนึ่งก็ได้ว่า ให้คนที่หนึ่งเนี่ย วงกลมภาพที่คิดว่าเป็นพฤติกรรมการใช้น้ำที่ชาญฉลาดนะคะ สมมุติว่าคุณครู วงภาพ ภาพนี้ นะคะ คนถัดไปนะคะนักเรียนคนถัดไปให้ กากบาทภาพคนใช้น้ำที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะก็อาจจะเป็นภาพนี้นะคะทำแบบนี้เวียนกันไปจนกระทั่งครบทั้งกลุ่มนะคะจนกระทั่งภาพเนี่ยมันหมดนะคะหลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าห้องว่าทำไมถึงใช้ภาพนั้นนักเรียนก็อาจจะบอกว่าวิธีการใช้น้ำอย่างชาญฉลาดก็คือขณะที่ล้างผักผลไม้ควรจะล้างในกะละมังเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมากกว่าการที่เปิดน้ำทิ้งเอาไว้นะคะและในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางภาพที่นักเรียนมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจจะเนื่องมาจากความรู้หรือประสบการณ์เดิมหรืออาจจะเนื่องมาจากการความไม่ชัดเจนของภาพซึ่งตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะเพิ่มทักษะการโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์ให้เขาก็จะอธิบายให้เหตุผลให้ข้อสรุปนะคะแล้วก็มีหลักฐานซึ่งเป็นภาพแบบนี้ก็จะเป็นการฝึกนะคะแล้วก็กิจกรรมที่สองเหมือนจะเป็นกิจกรรมเบาๆนะคะแต่ช่วยกระตุ้นนะคะการคิดความคิดแล้วก็การทำงานร่วมกันการอภิปรายร่วมกันแล้วก็การแสดงออกในการนำเสนอหน้าห้องนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สองนะคะใครใช้น้ำอย่างชาญฉลาดในค่ายกิจกรรมวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะแล้วมาพบกับกิจกรรมที่สามนะคะ เทคโนโลยีช่วยประหยัดน้ำได้หรือไม่นะคะ ในกิจกรรมนี้นักเรียนก็จะได้บัตรภาพนะคะ ซึ่งในบัตรภาพก็จะมีทั้งเทคโนโลยีที่ช่วยในการประหยัดน้ำนะคะ แล้วก็มีภาพพฤติกรรมของการประหยัดน้ำภาพนี้เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยแจกกันในกลุ่ม แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันจำแนกนะคะ ใช้ทักษะของการจำแนกว่า สิ่งไหนเป็นพฤติกรรมของการอนุรักษ์น้ำสิ่งไหนเป็นเทคโนโลยีเพื่อการประหยัดน้ำโดยนักเรียนก็จะนำภาพที่นักเรียนได้รับในกลุ่มเนี่ยค่ะไปติดนะคะ ก็ไปจำแนกให้ถูก คุณครูก็ให้นักเรียนทำงานกลุ่มกันนะคะ คุณครูอาจจะใช้สกอตเทปก็ได้ค่ะ ตีนตุ๊กแกก็ได้ หรืออาจจะเป็นกาวที่สำหรับติดภาพนี้ แล้วให้นักเรียนเนี่ยนำไปติดด้านหลังอย่างภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีการประหยัดน้ำนะคะ เพื่อการประหยัดน้ำนักเรียนก็นำไปติดนะคะ ที่บอร์ดที่ได้รับไป หรืออันใดอันนี้นะคะเป็นการอาบน้ำโดยใช้ขันใช่ไหมคะ ก็จะติดลงไปตรงพฤติกรรมของการประหยัดน้ำนะคะ เมื่อนักเรียนแต่ละคนนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยติดภาพเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะนำภาพนี้ให้เวลานักเรียนตรวจสอบความถูกต้องในกลุ่มกันก่อน เพื่อการอภิปรายว่าอันนี้น่าจะใช่ถูกหรือไม่ถูกอย่างไร คุยกันก่อนในระดับกลุ่ม หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนเรียบร้อยแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนะคะคุณครูอาจจะสุ่มมาสักสองกลุ่มนำเสนอหน้าห้อง แล้วก็จะมีภาพไหนที่นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะก็แสดงความคิดเห็นกันมา แล้วก็ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะคะ อยากจะให้คุณครูเนี่ยได้ตั้งประเด็นให้นักเรียนคิดให้นักเรียนได้คิดเป็นทักษะการคิดขั้นสูงว่า ระหว่างพฤติกรรมการอนุรักษ์น้ำกับเทคโนโลยีการอนุรักษ์น้ำเนี่ยสิ่งไหนที่สำคัญกว่ากันให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น จากนั้นก็คงจะต้องนำสรุปนะคะ คุณครูอาจจะต้องนำสรุปว่าที่ดีที่สุดเลยก็ควรจะมีทั้งสองสิ่งนี้ก็คือมีทั้งพฤติกรรมของการอนุรักษ์น้ำแล้วก็มีเทคโนโลยีเพื่อการอนุรักษ์น้ำจากนั้นจากคำถามที่เราถามนักเรียนค่ะจะนำไปสู่ว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยเป็นนวัตกรนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อการประหยัดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นักเรียนรู้แล้วว่าพฤติกรรมที่ดีมันควรจะมีอะไรบ้างและควรจะทำอะไรบ้างนักเรียนได้เห็นตัวอย่างของเทคโนโลยีแล้วนะคะก็อยากให้นักเรียนสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อการประหยัดน้ำขึ้นมาโดยคุณครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยออกแบบในกระดาษ เอ สี่ เล็กๆร่วมกันก่อนนะคะ อาจจะออกแบบในกระดาษ เอ สี่ เล็กๆร่วมกันนะคะจากนั้นคุณตรงนี้การออกแบบอาจจะให้เวลาสักประมาณสิบนาทีให้เขาได้คิดแล้วก็ได้ ตกผลึกด้านความคิดนะคะจากนั้นครูก็แจกกระดาษบูธให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานที่เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะแบบตัวอย่างแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสีสีไม้สีเมจิกแจกให้นักเรียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนแนวคิดต่างๆแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าห้องแบบนี้ค่ะเป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนแล้วก็ส่งเสริมการเป็นนวัตกรให้นักเรียนซึ่งเราก็จะทำให้นักเรียนเกิดขึ้นในกิจกรรมที่สามนั่นเองค่ะ คราวนี้มาถึงกิจกรรมที่สี่นะคะ สถานการณ์การใช้น้ำในชีวิตประจำวันนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะท้าทายนักเรียนหน่อยๆนะคะ แล้วก็เลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ ในกิจกรรมนี้ก็จะประกอบไปด้วยบัตรคำเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนจริงๆนะคะ มีทั้งสถานการณ์ที่ทำให้สูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์นะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่ทำให้เกิดการประหยัดน้ำประหยัดน้ำนะคะ เช่นเขี่ยเศษอาหารให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนล้าง อันนี้จะช่วยประหยัดน้ำนะคะ หรือว่าเปิดก๊อกน้ำล้างมือแบบอย่างแรงนะคะ อันนี้ก็จะสูญเสียน้ำไป อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในซองอันนี้นะคะ ก็จะหันหลังให้นักเรียน อย่างที่สองก็จะเป็นกระมังแบบนี้นะคะ กระป๋องแบบนี้หรือกล่องแบบนี้กับกระป๋องนะคะ แล้วก็แก้วน้ำหนึ่งใบ วิธีการเล่นก็คือก่อนหน้านี้คุณครูจะต้องไปเตรียมน้ำให้ใส่ไว้ในกระป๋องเนี่ยในกล่องเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่ง และทุกกลุ่มทั้งหกกลุ่ม หรือถ้าคุณครูมีสี่กลุ่มก็ทั้งสี่กลุ่มจะต้องมีระดับน้ำที่เท่ากันนะคะ จากนั้นก็จะต้องมีน้ำตรงนี้อีกประมาณครึ่งกระป๋องหรือเศษเศษสามส่วนสี่ของกระป๋องก็ได้ค่ะ ตักมาเป็นสำรองนะคะ วิธีการเล่นแล้วก็มีแก้วน้ำหนึ่งใบนะคะ วิธีการเล่นก็คือสมาชิกในกลุ่มนะคะ คนที่หนึ่งนะ จับฉลากออกมานะคะ จับป้ายออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่านให้เพื่อนฟัง ล้างรถแบบใช้สายยางฉีดน้ำ สูญเสียน้ำไปสิบกระป๋องนะคะ เมื่อสูญเสียน้ำไปสิบกระป๋องเนี่ย ก็แปลว่าอะไร แปลว่าเขาจะตักน้ำจากในกล่องของเขาเนี่ยค่ะ ที่เท่ากันทุกกล่อง ทุกกล่องเลยทุกกลุ่มด้วยนะคะ ตักออกไปอย่างเงี้ย ตักให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็เทลงไปในนี้จำนวนสิบกระป๋องนะคะ หลังจากนั้นใบนี้ต้องไม่ลงไม่ใส่เข้าไปที่เดิมนะคะ ก็ให้คนถัดไปนะคะ จับฉลากออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนนี้เป็นยังไงคะ นำน้ำล้างผักมารดน้ำต้นไม้ ประหยัดน้ำไปสี่กระป๋องนะคะ คนนี้ประหยัดน้ำได้สี่กระป๋อง เพราะฉะนั้นทำยังไงคะ ก็จะได้น้ำเพิ่มนะคะ ก็จะตักจากกระป๋องใบเล็กนี้ใส่ลงไปในกล่องนี้จำนวนสี่กระป๋องแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำของแต่ละกลุ่มที่อยู่ในกล่องนี้ก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าเขาจับฉลากได้อะไร แต่ในฉลากนั้นเนี่ยได้สอนให้นักเรียนเห็นสถานการณ์ของการใช้น้ำในชีวิตประจำวันที่มีทั้งการใช้น้ำอย่างประหยัดและก็การใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองนะคะ ไม่เกิดประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่นะคะ สถานการณ์น้ำในชีวิตประจำวันค่ะ มาถึงกิจกรรมที่ห้าแล้วค่ะ ผู้บริหารจัดการน้ำนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้เราก็จะสมมุติให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านแล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำก็จะมีโมเดลนะคะ แบบจำลองลูกภูเขาให้ แล้วก็มีบ้านให้มีรถให้แล้วตรงนี้ก็คือแปลงเกษตรจำนวนสามแปลงนะคะ มีดินน้ำมันแล้วก็ มี ฟอกกี้นะคะกระบอกฉีดน้ำให้ คุณครูอาจจะให้นะให้นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาที่ฝนตกนะในบริเวณบ้านของนักเรียนจะเป็นไง คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยค่ะลองทดลองฉีดกระบอกน้ำลงไปว่าน้ำการไหลของน้ำที่บริเวณในชุมชนของเขาเนี่ย มันมีลักษณะการไหลเป็นอย่างไร ตรงไหนเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ต่ำนักเรียนจะต้องสังเกตเอง อันนี้ก็คือถ้าถามคำถามนักเรียนว่าถ้าฝนตกเนี่ยน้ำจะเป็นอย่างไร หรือคุณครูอาจจะนำเอาน้ำแข็งมาตกนะ สมมติอยู่เมืองนอก คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยถ้ามีหิมะตกหรือว่ามีฟอยอดอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ด้านบนเนี่ยภูเขาเนี่ยการไหลของมันจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะทำให้นักเรียนค่อยๆเห็น แล้วเขาก็จะเห็นลักษณะพื้นที่ของเขา จากนั้นเราก็จะให้นักเรียนสร้างสถานการณ์นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยลองนำบ้านนำรถแล้วก็แปลงเกษตรเนี่ยไปวางเอาไว้ในบริเวณที่นักเรียนคิดว่าเหมาะสม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนค่อนข้างได้คิดแล้วก็ช่วยกันวางแผนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีสถานการณ์ให้กับนักเรียนนะคะ ก็เช่นสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ อยากจะนำน้ำนะคะที่เมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยเข้าสู่แปลงเกษตรของตัวเองได้นะคะ ให้นักเรียนคิดว่าแปลงเกษตรควรจะอยู่ตรงไหน และน้ำควรจะมาเมื่อเวลาน้ำมันไหลมาจากด้านบนเนี่ยน้ำจะเดินทางมาอย่างไร ตรงนี้อาจจะให้ใช้ดินน้ำมันนะคะ เป็นตัว ทำช่องทางน้ำอะไรแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยนะคะ โดยมีข้อตกลงว่าเมื่อนักเรียนเสร็จตามเวลาที่คุณครูให้ เช่นให้ สิบห้า นาที เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จะไปทดลองนะคะ โดยการฉีดน้ำลงไป หรืออาจจะทำเป็นฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากอาจจะเทน้ำลงไปแล้วดูซิว่าน้ำมันจะไปถึงแปลงเกษตรของนักเรียนได้มากน้อยเพียงใดแบบนี้นะคะ หรือสถานการณ์ที่สองนะคะ คุณครูอาจจะมีสถานการณ์ที่สองว่าถ้า จังหวัดของเราหรือพื้นที่ของเราเนี่ยอาจจะมีการขาดแคลนน้ำ บริเวณไหนที่นักเรียนควรจะสร้างเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะคะ โดยให้เวลานักเรียนทำ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีแล้วแต่วัยของเด็ก จากนั้นก็จะไปทดลองนะคะ โดยการนำน้ำเทลงมาแล้วดูซิว่าอ่างเก็บน้ำหรือบริเวณที่เก็บน้ำของนักเรียนเก็บน้ำได้จริงหรือเปล่า หรืออาจจะไปถึงสถานการณ์ที่สาม คุณครูอาจจะใช้ ผงกาแฟเนี่ยค่ะโรยลงบริเวณใดก็ได้ ซึ่งผงกาแฟนี่อาจจะแทนอะไร สารเคมีที่อยู่ในหมู่บ้านนักเรียนตามพื้นเมื่อโดนน้ำเนี่ยมันชะล้างมา นักเรียนจะมีการบริหารจัดการพื้นที่ไม่ให้ ผงหรือสารเคมีเนี่ยกระจายไปตามทั่วบริเวณยังไง อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการคิดขั้นสูงนะคะ เมื่อมีการทดลองหรือมีการทดสอบก็ถามความเป็นเหตุเป็นผลของนักเรียน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ห้า กิจกรรมนะคะที่เราสร้างสรรค์กันขึ้นมาโดยครูเครือข่ายวิทยาศาสตร์นะคะ โครงการนะคะเครือข่ายครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะได้ให้นักเรียนทำเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝึกของนักเรียนของเราก็คืออยากให้ได้เห็นนะคะได้นักเรียนได้บันทึกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คืออะไรนะคะสิ่งที่ทำได้ดีในวันนี้คืออะไรและสิ่งที่นำจะนำไปใช้ประโยชน์คืออะไรตรงนี้เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้บันทึกไว้แล้วก็มีการสแกน คิว อาร์ Code แบบประเมินนะคะความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมน้ำนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็น ห้า กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะเพื่อสร้างความตระหนักนะคะแล้วก็มีจิตใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะของสิ่งในสิ่งแวดล้อมของเรานะคะเพื่อให้โลกของเราดีขึ้นนะคะ หวังว่าทั้ง ห้า กิจกรรมนะคะจะมีประโยชน์สำหรับคุณครูที่จะนำไปสร้าง จิตสำนึกด้านการอนุรักษ์น้ำให้กับนักเรียนนะคะแล้วกลับมาพบกันในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับกิจกรรมที่ทางครูเครือข่ายวิทยาศาสตร์มูลนิธิรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีกำลังจะผลิตขึ้นมาให้คุณครูอีกหลายกิจกรรมเลยค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ